สิบ ที่เที่ยวห้ามพลาดเมื่อมี JR Hokkaido สำหรับที่เที่ยวนะครับที่คนไทยนะครับชอบไปเที่ยวที่เกาะฮอกไกโดนะครับวันนี้เอจะมาพูดให้ฟังนะครับว่ามีที่ไหนบ้างที่สามารถใช้ JR Hokkaido Pass นะครับไปเที่ยวได้ตามมาเลยครับที่แรกที่เอจะพาไปเที่ยวนะครับสำหรับการใช้ JR Hokkaido Pass นะครับเป็นจุดท่องเที่ยวไฮไลท์ที่คนไทยชอบไปเที่ยวกันนะครับก็คือเมืองซัปโปโรครับที่ซัปโปโรนะครับทุกๆปีนะครับจะมีการจัด Snow Festival นะครับถ้าท่านใดเคยดูเรื่องแฟนเดย์เนี่ยนะครับจะมีการจัดในส่วนของการแกะสลักน้ำแข็งอะไรต่างๆนะครับบริเวณลานโอโดริพาร์คแล้วก็ลานซูซูกิโนะนะครับก็สามารถไปชมได้ทุกปีนะครับแต่ว่าช่วงหลังนะครับที่มีโควิดนะครับสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ไม่มีการจัดงานนี้เกิดขึ้น แล้วก็มีข่าวดีนะครับปีหน้านะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทางการท่องเที่ยวฮอกไกโดนะครับกลับมาจัดงานนี้อีกครั้งก็คืองาน Snow Festival นะครับหลังจากผ่านช่วงโควิดที่หนักหนาขึ้นมานะครับผมนะฮะงานปีหน้านะครับก็จะเริ่มช่วงประมาณวันที่ สี่ ถึง สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับลานซูซูกิโนะแล้วก็ลานโอโดริปาร์คนะครับจะมีการจัดงาน Snow Festival ที่เมืองซัปโปโรอีกครั้งครับท่านใดนะครับอยากจะมาชมงานนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับจองตั๋วกันได้เลยนะครับและจุดที่สองนะครับที่คนไทยไม่พลาดนะครับก็คือเมืองโอตารุนะครับเมืองแห่งความโรแมนติกนะครับช่วงฤดูหิมะนะครับปกคลุมในส่วนของโกดังสีส้มนะครับตรงนั้นก็คือจะเป็นจุดถ่ายรูปของเมืองโอตารุนะครับที่เป็นจุดไฮไลท์นะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่ในส่วนของจุดถ่ายรูปตรงโกดังกับแม่น้ำนะครับที่เมืองโอตารุนะครับก็ยังมีพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับร้านขนมเลทาโร่นะครับให้ทุกท่านนะครับสามารถซื้อของฝากนะครับกลับไปฝากคนที่ท่านรักได้ด้วยครับแล้วก็การเดินทางนะครับก็คือจากซัปโปโรนะครับเดินทางใช้รถไฟของ JR มาที่โอตารุนะครับแค่ สามสิบ นาทีเองครับใช้รถไฟของ JR Hokkaido ได้เลยครับจุดที่สามนะครับนั่งรถไฟนะครับจากซัปโปโรลงมาด้านใต้นะครับของเกาะฮอกไกโดก็คือเมืองฮาโกดาเตะนั่นเองครับเมืองฮาโกดาเตะนะครับเป็นเมืองท่าเมืองเก่านะครับของฮอกไกโดนะครับจะมีความเป็นยุคเก่านะครับบวกกับความทันสมัยณปัจจุบันนะครับรวบรวมมาด้วยกันที่เมืองฮาโกดาเตะครับจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คนไทยชอบไปนะครับก็คือป้อมโคเรียวกาคุนะครับป้อมตัวนี้นะครับจะเป็นป้อมสำหรับชมสวนห้าแฉกนะครับถ้าใครไปช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะเป็นสำหรับชมในส่วนของซากุระนะครับบนสวนสาธารณะดาวห้าแฉกเนี่ยนะครับจะปลูกต้นซากุระนะครับเต็มสวนสาธารณะเลยนะฮะเราก็สามารถขึ้นลิฟต์นะครับไปที่บนหอคอยแล้วก็ชมซากุระได้จากมุมสูงจากป้อมโคเรียวกาคุนี้ครับสำหรับจุดที่สี่นะครับจุดชมวิวฮาโกดาเตะนั่นเองครับถัดจากหอคอยโงเรียวกาคุมานิดนึงครับจุดชมวิวแห่งนี้นะครับเราสามารถชมวิวอ่าวฮาโกดาเตะนะครับซึ่งเป็นคล้ายๆกับรูปพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะฮะมีความสวยงามมากนะครับจุดชมวิวแห่งนี้นะครับสามารถชมวิวได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับแต่ว่าเอชอบไปกลางคืนมากกว่าเพราะว่ามันจะเห็นเป็นไฟของเมืองทั้งสองด้านนะครับเป็นระยิบระยับเลยนะครับจะทำให้การชมวิวเนี่ยสวยงามมากนะครับจุดชมวิวแห่งนี้นะครับเป็นจุดชมวิวหนึ่งในสามนะครับที่สวยที่สุดใน ประเทศญี่ปุ่นครับ จุดที่ห้านะครับเราขยับขึ้นมาจากทางใต้นะครับผ่านซัปโปโรแล้วก็ขึ้นมาทางเหนือด้านขวานะครับก็คือเราจะไปที่เมืองฟูราโนะนะครับที่นั่นนะครับมีทุ่งลาเวนเดอร์ฟาร์มนั่นเองครับเป็นจุดที่สาวๆนะครับที่ชอบถ่ายรูปนะฮะชอบไปกันมากที่สุดนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับถึงเดือนสิงหาคมนะครับก็จะมีการปลูกตัวลาเวนเดอร์นะครับเต็มเป็นท้องทุ่งหญ้าเลยนะครับที่เมืองฟูราโนะนะครับเราสามารถไปชมได้ที่ไหนนะครับที่สวยที่สุดนะครับเราสามารถไปชมได้ที่โทมิตะฟาร์มนั่นเองครับตัวนี้นะครับเราสามารถนั่งรถไฟนะครับจากซัปโปโรนะครับไปที่ฟูราโนะแล้วก็ไปต่อรถบัสของฟาร์มฟูราโนะนะครับเข้าไปที่สวนดอกไม้ฟูราโนะฟาร์มได้เลยครับสถานที่ที่หกนะครับถัดจากตัวสวนดอกไม้ฟูราโนะนะครับครั้งนี้เอจะเปลี่ยนฤดูกาลเนาะจะเป็นช่วงประมาณฤดูหนาวนะครับก็คือช่วงเมษาพฤษภานะครับที่สามารถเล่นสกีได้ที่ฮอกไกโดนะครับที่เอแนะนำก็คือลานสกีฟูราโนะนะครับลานสกีฟูราโนะเนี่ยดีอย่างไรนะครับก็คือในส่วนของทางลาดนะครับจะไม่ชันมากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ในการหัดเล่นสกีครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ห้ามพลาดนะครับในการเที่ยวเกาะฮอกไกโดครับจุดที่เจ็ดนะครับก็คือไปนั่งเรือตัดน้ำแข็งที่อาบาชิรินะครับอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่เอเคยไปนั่งมาแล้วนะครับจากซัปโปโรนะครับเราสามารถนั่งรถไฟ JR Hokkaido เนี่ยนะครับมาที่สถานีอาบาชิรินะครับแล้วเราก็ไปต่อรถบัสนะครับเพื่อจะมาที่ท่าเรือนะครับเรือนะครับที่สามารถไปชมธารน้ำแข็งอาบาชิริเนี่ยนะครับมีวันละประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆจะไปเนี่ยต้องเช็คในส่วนของเรือให้ดีนะครับว่ามีวิ่งรอบไหนบ้างแล้วก็เวลาอะไรบ้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่เราสามารถไปนั่งเรือนะครับลุยในส่วนของธารน้ำแข็งเลยนะฮะที่อาบาชิริครับเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ต้องไม่พลาดเลยครับจุดที่แปดนะครับก็คือหุบเขานรกจิโงคุดานินะครับจะอยู่ด้านใต้นะครับก่อนจะถึงเมืองฮาโกดาเตะนั่นเองครับตรงจุดบ่อน้ำร้อนนะครับที่แบบว่าเป็นบ่อเลยเนี่ยนะครับต้องใส่ตัวแมสเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นกำมะถันของนั้นแรงมากที่ไปเพราะว่าที่นั่นนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายทำเรื่องของแฟนเดย์นะครับที่พระเอกนะครับเดินไปตามนางเอกนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปกับนางเอกนะฮะเราก็ไปทำตามเขาเช่นกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่คนไทยนะครับไปตามรอเรื่องแฟนเดย์นั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เรียกว่าต้องไม่พลาดเลยดีกว่านะครับในส่วนของตัวหุบเขานรกจิงโงคุดานิครับสำหรับที่ที่เก้านะครับเหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยครับก็คือสวนสัตว์อาซาชิยาม่านะครับอยู่ไม่ห่างไกลจากซัปโปโรมากนะครับเราสามารถนั่งรถไฟ JR Hokkaido นะครับไปที่สถานีอาซาชิยาม่าได้เลยนะครับผมที่นั่นก็จะเป็นโชว์สัตว์ในฤดูหนาวนะครับที่ไฮไลท์ไฮไลท์เลยก็คือจะเป็นการโชว์เดินขบวนของพวกนกแพนกวินนะครับพวกแมวน้ำอะไรนะครับจะมีที่สวนสัตว์นี้นะครับเราก็สามารถพาลูกๆนะครับไปเที่ยวที่สวนสัตว์นี้ได้เลยนะครับกิจกรรมนะครับในสวนสัตว์นะครับใช้เวลาหนึ่งวันนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับสามารถเที่ยวไปเช้าเย็นกลับจากเมืองซัปโปโรได้ครับสำหรับที่ที่สิบนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวที่คนไทยนะครับชอบไปกันมากเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวนิเซโกะสกีรีสอร์ทนะครับจะเหมาะสำหรับนักสกีที่สามารถเล่นสกีเป็นแล้วนะครับจะมีลานสกีนะครับที่เป็นหลายระดับเลยนะครับแล้วก็มีถึงขั้นระดับกลางจนถึงระดับสูงเลยนะครับถ้าใครที่เล่นสกีเป็นแล้วหรือว่าโปรแล้วนะครับก็สามารถมาเล่นได้ที่นิเซโกะสกีรีสอร์ทแห่งนี้ได้เลยครับ สิบ ที่ที่เอพูดมานะครับก็คือจะเป็นที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของคนไทย ยังมีอีกหลายที่นะครับที่รอทุกคนอยู่นะครับสำหรับที่ท่องเที่ยวบนเกาะฮอกไกโดนะครับสำหรับ JR Hokkaido นะครับที่เราใช้กันนะครับจะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับก็คือแบบ ห้า วันกับแบบ เจ็ด วันนะครับสามารถใช้ JR ได้ทั่วเกาะฮอกไกโดเลยครับสำหรับตัว ห้า วันเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยนนะครับแล้วก็ตัวแบบ เจ็ด วันเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เยนครับเพื่อนๆนะครับมีคำถามนะครับหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมสำหรับ อี พี นี้เอขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ